ก็ได้ช่วยค้างด้วย
เสีย คม
เชิญครับเสีย
เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ
ช่วยด้ว ย
ไม่ใช่ฝนตก
เอาเฮ้
มีคนร้องความช่วยเหลือไปเร็ว
ผู้หญิงผู้หญิง
เฮ้ย
ช่วยด้วย
ไปพี่
ช่วยด้วยค่ะ
เฮ้ย หยุดบัดซบเฮ้ย
ใครวะพี่เป็นเป็นอะไรไหมครับคุณผู้หญิง
ดูแลหน่อย
ไหวนะ
เล่นกันทุกคำโถมึงก็ปั๊มทุกคืน
เพราะกูชอบ ข่มขืน เป็นข้าว
หน้าฟันปากจังเลย
ร้องโชว์ฝนเลย ชาเออเออชาเออเออเตี้ยไอ้เตี้ยเตี้ยจิ๊บหาย มาด้วยกันด่ากันนะมึงด่าใครเนี่ย
ด่าผมครับพี่ขอโทษ
แล้วไม่นัดกูด้วยนะ เล่นกันทุกคำโถมึงก็ปั้มทุกคืน
เพราะกูชอบข่มขืนเป็นข่าว
บอกแฟนหน้าหลังจงระวังพวกเรา
อย่ามาสามหาวเนื้อกันนะเฮ้ย
ฟังที่ผมร้องแล้วหันไปมองข้างหลัง
บอกคนแก่จงระวังตัวไว้ เมื่อสาวสาวจริงๆไอ้แชมป์มันวิ่งเข้ามาใส่
โอ้โห โอ้โห เก่งจริงนะไอ้แชมป์เอ๋ย มึงผิดศีลธรรมไรปั้มไปทั่ว
อาคมคืนฮะแม่ฮะครัวกูยังเคยกูยังเคย
แหมมันไส้ยังเลยวะ
จัดการเลยครับเสีย
เฮ้ย
เดี๋ยวผมจัดการเองพี่
เข้ามา
เอา เฮ้ย
ระวังตัวนะครับเสีย เฮ้ย
เฮ้ย ไอ้นี่ไม่ต้องห่วง
มึงมาสองคนมึงคิดจะลุมกูอย่างนั้นเหรอวะ
กูคนเดียวก็สู้มึงได้แล้ว
เสียไหวไหมเสีย เสียไหวไหมเสีย
ไม่ไหวว่ะช่วยหน่อย
เอาละครับช่วยกันมาเฮ้ยสองลุมหนึ่งแล้วไปเฮ้ย
เสียเสียเสีย
เอามา
เอาเอ๊
เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันเก่งจังวะ
ะเอา
เฮ้ย
เอาเฮ้ยเอา
มา
เอาเฮ้ยยังไงกันแล้ว
นี่
อ้าว เออ
เล่นให้สนุกเลยแม่คุณ
เออ ลืมตัวค่ะ
มีพิธาไม่น่ามาช่วยเลย
เร็ว
โอ้ย
เออ
โอ้ย
เออ
ตายแล้ว
เดี๋ยว
ไปไปถามเขาก่อนเขาเป็นใครไปจากไหนโดนไล่
อุ๊ย
ได้ได้
ทำร้ายมา
วันนี้ก้าวขาอะไรออกจากบ้านเนี่ยอุ้ยดวงไม่ดีเลยเอ้ยขอบคุณ
เดี๋ยวเข้าไปก่อน ช่วยเอาไว้ สวัสดีครับ เฮ้ย สวยด้วยเฮ้ย
ใครอ่ะ
ธรรมราช
เออ
เฮ้ย
เออ
อ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เฮ้ยมารยาทดี
เออ
เฮ้ยสวยนะ
ชื่อ
ดูคุยกับเขา
ชื่อน้ำค้างค่ะ
ชื่อน้ำค้างเหรอครับ
เป็นใครคะ
ผมมาเหรอ จะแนะนำตัวให้รู้จัก ผมเองคือเสียอาคมครับ
เสียคม
ใช่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เนี่ยค่ะแล้วขอบคุณมากเลยนะคะถ้าไม่ได้เสียก็ช่วยเอาไว้ป่านนี้ค่ะต้องเสียหอยแน่ๆเลยค่ะ
ไอ้
เสียหาย
ติ
เสียหาย
แน่ๆเลยค่ะ
อ๋อ
ตกอกตกใจหมดนี่แล้วคุณไม่เป็นอะไรใช่ไหมครับ
พูดไวไปนิดนึง ค่ะเสียแล้วค่ะ
เป็นเสีย
ตายแล้วแม่เดี๋ยววันนี้ข้าจะดวงดีข้าจะต้องมีผัวเป็นเสียแน่ๆเลย
แหม เป็นอะไรหรือเปล่าครับคุณ
อ่ะคุยกับแม่ซื้อค่ะ
อ๋อคุยกับแม่ซื้อ
ค่ะ
คุณไม่เป็นอะไรใช่ไหม
ไม่เป็นอะไรค่ะขอบคุณเสียมากเลยค่ะ
อ่า ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับเฮ้ย
ค่ะ
ธรรมราช
ครับ
เฮ้ย
เป็นเสีย
แหวน
แหวน
แหวนเพชร
ก็นี่ไงคุณใส่อยู่นี่ครับ
ไม่ใช่อีกวงหนึ่งนี่ข้างนี้
เอ้า
แสดงว่าช่วยเหลือเมื่อกี้ได้เลยแหวนเพชรหายเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวแหวนเพชรหาย
ใช่
วงนี้เท่าไหร่เนี่ย
วงนี้ก็อยู่ประมาณสักสี่ห้าแสนได้อะ
สี่ห้าแสน
ใช่เฮ้ยช่วยหาก่อนเร็ว
เออเดี๋ยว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 ค่ะเสีย
ครับ ครับผม
น้ำค้างได้ยินแว่วๆว่าอะไรนะคะแหวนเพชรแหวนเพชรหาย
พอดีว่าแหวนเพชรผมหายครับ
อุ้ยสงสัยล่วงตามคันนาเดี๋ยวน้ำค้างจะช่วยงมให้นะคะนี่
อ่า ไม่เป็นไรครับคุณผู้หญิงครับ
เมื่อก่อนงมหอยโข่งเก่งมากเลยนะคะ
อ๋อไม่เป็นไรเกรงใจครับ
อ๋อค่ะ
วงเดียวเขาไม่เสียดายหรอกที่บ้านเขามีเป็นเข่ง
แหวนเหรอคะ
ปลาทูครับ
เฮ้ย
หยอกหยอกเอาแหวนแหวน
แหวนนี่ นี่ไม่เป็นไรครับไม่ต้องหามันหายแล้วก็ให้มันหายไปเดี๋ยวผมซื้อใหม่ได้
ค่ะ ค่ะเสีย
ว่าแต่
เสียไม่เสียดายเลยเหรอคะ
โอ้ยผมไม่เสียดายหรอกครับที่บ้านผมมีเยอะ
ค้างต้องขอบคุณเสียมากเลยนะคะ
ครับผม
ถ้าไม่ได้เสียมาช่วยไม่รู้ว่าป่านนี้ค้างจะเป็นยังไงบ้างอะค่ะ
นี่ไม่เป็นไรว่าแต่เดี๋ยวก่อนนะชื่อน้ำค้างใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่น้ำค้างรูปร่างหน้าตาน้ำค้างนี่สวยมากเลยนะแต่ว่าเสียดายที่มาอยู่ที่บ้านนอกเนาะถ้าหากว่าอยู่ในกรุงเทพอยู่ในเมืองเนี่ยรูปร่างแบบนี้นะสามารถเป็นดารานักร้องได้เลย
อุ้ย จริงๆเหรอคะเสีย
เป็นความจริง
รูปรูปร่างแบบบ้านนอกบ้านนอกแบบน้ำค้างนี่
โอ้ยนี่น้ำค้างสวยมากเลยนะ
เป็นดารานักร้องได้ด้วยเหรอคะ
อุ้ยนี่เขาปั้นคนมาเยอะแล้ว
สามารถเป็นได้เลย
จริงเหรอคะเสีย
จริง
น้ำน้ำค้างชอบปั้นปั้นแบบว่ายังไงคะเป็นวงวง
จะเป็นดาราหรือว่าเป็นศิลปินนักร้องเดี่ยวเขาเขา
อ่า
นักร้อง
ทำให้หมดเออ
นักร้อง
ค้างเลยค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ค้างเนี่ยชอบร้องเพลงตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ
เขาลองลองลองฟัง
ร้องได้ไหม
ได้ได้ค่ะเสีย
เอ้างั้นร้องให้เสียฟังหน่อย
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค้างร้องเลยนะคะ
อ่ะร้อง
ครับ
ตั้งใจฟังนะคะ
เฮ้ยเอาเลย อ่ะคือเดี๋ยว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 ครับ
ค่ะ
อันนี้คือร้องจะร้องหรือยังครับ
กำลังจะร้องเลยค่ะเสียกำลังแบบว่าบิ้วบิ้วอารมณ์ค่ะ
อ๋อ อ๋อมันต้อง
อันนี้อินโทรเพลง
มันต้องมัน มันต้อง intro มา
อ๋อ
อ่าอ่า
ก่อนค่ะ
กูว่ากลับเถอะเขาบ้าแน่เลย
เดี๋ยวเขาบอกว่ากำลังบิ้วอารมณ์อยู่
กำลังจะร้องแล้วค่ะ
อ๋อ
จะร้องแล้ว
เสีย
โอ้
กังวานมาก
งรถด่วนขบวนสุดท้า
เฮ้ยใช้ได้เลยเนี่ย
ย ปุ้นปุ้นจิ๊กจัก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 
มากี่โบกี้วะเนี่ย
ได้ ฟัง นั่งแล้วใจหาย
ตกใจเลย
หัวใจ น้องนี้แทบขาด
ขยี้เสียงซะด้วย
เฮ้ย
พี่จากลาแล้ว น้อง จังต้องจำนิรา
เล่นเสียงด้วย
เออ
นังถูกสายฟ้าฟาดเปียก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 
ตายเถอะมั้งกูว่า
หัวใจ น้องจะขาดแล้ว
ตกอกตกใจ
<laughs> ไม่แปลกใจทำไมไอ้บิ๊กเข้าโรงพยาบาล
เฮ้ย
เฮียบ้า
เสีย
ใช้ได้
ใช้ได้เหรอเสีย
นี่น้ำค้างร้องเพราะมากเลย
จริงเหรอคะเสีย
เป็นความจริงเสียชอบนี่ชอบนักร้องแบบนี้
โอ้
ชอบแบบนี้
ชอบแบบนี้
เสีย
นี่น้ำค้างแล้วว่าน้ำค้างเนี่ยอยู่ที่บ้านทุ่งลุยลายใช่ไหม
ค่ะ
แล้วน้ำค้างอยู่กับใครครับมีพ่อมีแม่
โอ้ยค้างอยู่คนเดียวค่ะเสีย
อยู่คนเดียว
ค่ะใช่ค่ะใช่คนเดียว
นี่อยู่คนเดียวด้วย
และเจ้ายังไงครับ
ก็แบบนี้ก็พาเข้ากรุงเทพก็ได้นะ
มือมันจะดีแล้วครับถ้า
ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไร
ก็จะได้
ถ้าเกิดว่าคุณนายแพงแขรู้ขึ้นมาจะเดือดร้อนนะครับ
นี่แล้วจะให้รู้ทำไมเราก็เรารู้กันแค่สองคนเรื่องนี้ปิดเป็นความลับก็ได้ เองก็เคยปิดตั้งหลายคนไง
อ่ะได้ได้ครับเดี๋ยวผมช่วยปิดอีก
เป็นนักร้องอยู่ในกรุงเทพ
เออ
คนหนึ่งแล้วกันนะครับ
<laughs> ขอบใจมาก
โชคดีขนาดนี้เนี่ย
นี่น้ำค้าง
ค่ะเสีย
ถ้าหากว่าน้ำค้างนะอยู่บ้านนอกตัวคนเดียวเอาแบบนี้ดีกว่าน้ำค้างไปอยู่กรุงเทพกับเสียเดี๋ยวเสียเนี่ยจะปลุกปั้นน้ำค้างเนี่ยให้เป็นดาราเป็นนักร้องดังไปเลย
จริงเหรอคะเสีย
เป็นความจริง
เสียไม่หลอกน้ำค้างแน่นะคะ
นี่เสียไม่ได้หลอกน้ำค้างอยากไปไหม
อยากไปสิคะเสียคะ
อ้าว ท่านค้างอยากไปคืนนี้ตีสองน้ำค้างมาเจอเสียที่นี่ก็แล้วกัน
รีบไปได้เลยค่ะเสียตีสองเจอกันนะคะ ตายแล้วแม่
ตกลงแล้วเว้ย
ค้างจะได้มีผัวรวยแล้ว
ครับผม
บอกกับน้ำค้างฟังพี่อาคม
ค่ะเสียคะ
เพราะพี่ นิยมยกย่อง
รีบไปค่ะเสียไปค่ะ
พอรักเนื้อนวลหวังชวนน้อง
โอ้ยโชคดี
คืนนี้ เราสองกระเสม
มาได้
ไปด้วยกัน
ฟังคำเสียอาคม
ว่าไงจ๊ะ
คงไม่คืนคม น้ำค้างคงจะโชคดี มีความหวัง คืนนี้น้ำค้างติวเข้ม
ไม่ได้พูดเล่นจะขี่รถเบนซ์มารับ
อุ้ย
หรือน้องอยากขับ บี เอ็ม
คันไหนก็ได้ค่ะเสียคืนนี้ตีสองเจอกันหลังเมนนะคะ
อ่ะ งั้น ตีสองเจอกันเดี๋ยวเสียมารอ
ไปครับเสี่ยครับ
เฮ้ยไปเร็ว
ค้างโชคดีนะแม่จะได้มีผัวรวยไปเก็บเสื้อผ้าดีกว่า